ผมเอแม่กองครับ อู่เอแม่กองเหมือนเดิมครับ ก็เล่นรถเปิดร้านอะไรทำยางเปอร์เซ็นต์ออกแข่งอะครับทำไปเรื่อยทำทำทำแข่งรถตัวเองก็จนเพื่อนๆยอมรับก็มีรถมาทำเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็เริ่มวิ่งขึ้นงานใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคือก็ไปเยอะครับจนมาเป็นเอแม่กองครับผม ครับผมสวัสดีครับผมเอแม่กองครับอู่เอแม่กองครับผมความเป็นมาของอู่ก็เริ่มจากเล่นรถมาครับแล้วก็มีร้านอะไรทำยางเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้เพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้ว เอฟ ซี ค่อยๆทำรถตัวเองแข่งแข่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็จนเพื่อนๆยอมรับเป็นเหมือนที่ยอมรับอะลูกค้าก็เริ่มต่างจังหวัดเราก็ออกบ่อยก็ไปแข่งทั่วเริ่มวิ่งงานใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆครับผม ช่วงโควิดก็สนามก็เลื่อนมั่งอะไรมั่งตอนนี้ก็งาน Isuzu Race Spirit ปีนี้ก็ผมได้นำรถ สี่ คัน ซึ่งมีรถเป็นรถบ้าน สองพันยี่สิบ สอง คัน แล้วก็เป็น หนึ่งจุดเก้า Pro สอง คัน ปีนี้ก็ส่ง สี่ คันครับ ปีนี้ก็จะไปเน้นรุ่นรถบ้าน หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ ซึ่งอู่ผมเพื่อนๆ เอฟ ซี ก็จะรู้อยู่แล้วก็คือ หนึ่งจุดเก้า เราทำเป็นหลักอยู่แล้ว เราก็เออมาเน้นรุ่นนี้ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ ขึ้นตัวใหม่อะนะ เป็น body ใหม่อะไรใหม่ แล้วก็เป็นวิ่งสไตล์รถบ้าน ใช้งานได้จริงอะไรอย่างนี้ ก็เลยจะมาเน้นตัวนี้ครับ ถามเรื่องแบบทำ step นี้ใช้งานได้ไหม ก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้ปกติครับ เพราะว่าตัวนี้ซึ่งกติกาก็คุมเป็นรถเดิม แหนบเดิม จุดยึดเดิม สไตล์แบบแอร์เย็นเพลงเพราะประตูเดิม ก็คือใช้งานจริงได้ครับ เครื่องก็ modify ได้นิดหน่อย ซึ่งคันนี้ก็ผมก็จะ modify แค่ชุดบนชุดฝา ชุดล่างก็ยังเดิมอยู่ เดินอินเตอร์ ระบบน้ำมัน เทอร์โบ ตามกติกา โดยรวมก็ยังคงเป็น standard อยู่ครับ ประตูเป็นรถเหล็กฝากระโปรงบานเดียว ครับผมสนามที่ผ่านมาก็จะมีวิ่งคันนี้ qualify เวลาอยู่อันดับหนึ่งซึ่งอยู่ประมาณน่าจะรู้สึก สิบสองสาม มั้งแล้วซึ่งเรา qualify อันดับหนึ่งเนี่ยรอบ battle เราก็จะชิงไฟแล้วเราวิ่งเป็นคันสุดท้ายมันก็กดดันนะครับรถก็เริ่มวิ่งมา สิบสองสาม ซึ่งที่สองวิ่งมา สิบสองหนึ่ง ผมเหลือคันสุดท้ายอย่างเงี้ยแต่ว่าเออเราเราก็หวังไว้อะหกสิบฟุตออกได้อะไรได้ก็ได้เวลามาเป็น สิบสองศูนย์ ก็เลยได้ได้แชมป์มา ก็ฝากด้วยครับสนามต่อไปผมจะวิ่ง สิบเอ็ด ให้ดู สิบเอ็ด ปลายเดี๋ยวมีสะพายครับผมฝากติดตามด้วยครับเอแม่กอง
สวัสดีครับผมเต้ยลายแม่กลองครับก็ทีแรกก็ขับให้หลายๆที่อยู่ครับแล้วก็อ่อมพามาอยู่กับเอครับทีแรกนึกว่าจะไม่ได้ขับหรอกครับฝนมันตกก่อนทีแรกแล้วทำไมมา track มันชื้นชื้นเสร็จแล้วเขา close track กันวิ่งได้ก็ได้แข่งครับหนึ่งเก้าครับสี่สิบจุดห้าครับ ก็เจอแต่รถที่ว่าเบียดเบียดกันนะกดดันตรงนั้นครับที่เราออกตัวได้เต็มร้อยเราก็ต้องยั้งกันเร่งหน่อยครับไม่งั้นมันก็ลื่นจัดเลย run แรก qualify เข้ารอบไปมันก็สบายสบายอะไปกดดันตอนชิงไฟครับผมวิ่งคันสุดท้ายแล้วเขาชิงไฟกันดีจัดเลยสามสี่คันละกดดันที่สุดเลยอะวันนั้นอะ รอบต่อไปต้องดีกว่าสนามแรกแน่นอนครับ
ก็สนใจทำรถก็เอ้แม่กลองครับ Facebook ก็เอ้แม่กลองเลย เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง แปด เอ้แม่กลองครับผม สวัสดีครับ